สวัสดีค่ะทุกคนนี่วันนี้ได้อุปกรณ์พร้อมอีกแล้วมื้อนี้ฝนตกทั้งคืนค่ะ เดี๋ยวจะพาไปจับปลาค่ะ เมื่อคืนไอ้พ่อปู่เพิ่นไอ้มาจับไปแล้วรอบหนึ่งเดี๋ยว อันนี้มันเป็นรอบเช้าเนาะจ้ะมันยังมีรอบเช้าอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจะไปจับให้ดูไป ไปดูพร้อมๆกันเลยพี่น้อง ว่าจะได้ไหมไปลุ้นนำกัน <laughs> ไปค่ะ ถึงแล้วนะคะ ทุกคนพี่น้องถึงแล้ว เดี๋ยว มีมีมีเห็นไหมคะปลาดุกพี่น้องอือนี่หลงเหลือจากเมื่อคืน เมื่อคืนประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มเนี่ยแหละพอดีพอปู่เพิ่นมาเมื่อคืนมาได้มาค่ะ พอปู่เพิ่นมาจับ นี่ เดี๋ยวให้ดูค่ะนี่ไซส์แบบอุ้ยอันนี้ไหมคือใหญ่แท้นี่อุ้ยรอบนี้อุ้ยมีปลาหมอนำค่ะนี่ปลาหมอเด้อตัวใหญ่อยู่เด้ไหน เดี๋ยวดูทางนี้ดูอุ้ยนี่พี่น้องเออมีปลาคอหลงมาตัวหนึ่งค่ะ นี่ค่ะปลาคอเด้อเดี๋ยวมาจับกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาจับเด้อพี่น้อง เดี๋ยว นี่ค่ะทุกคน อันนี้เดี๋ยวปลาหมอ นี่ค่ะ ตัวใหญ่หมอตัวใหญ่พี่น้องโอ้ยเนาะนี่ค่ะ ดูไซส์เขา ดูไซส์อุ้ยเดี๋ยวมาอุ้ยอันนี้ดูทุกคน อันนี้ก็ปลาหมอคือกันเด้อค่ะ หมอนา หมอไอ้ธรรมชาติบ่อเพิ่นบ่ได้วิทย์พ่อปู่เพิ่นบ่ได้วิทย์นี่อือมื้อนี้ได้สองสองแต้มปลาหมอสองแต้มแล้วค่ะอุ้ยนี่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 พี่น้องเห็นไหมนี่ดู ตัวแบบเท่าๆปลาช่อนอันนี้เลยปลาช่อนหลงมาตัวหนึ่งค่ะโอ้โหอุ้ยนี่ จับกันต่อค่ะพี่น้องยังไม่หมดนะคะ ทุกคนนี่ปลาดุก อันนี้ก็ปลาดุกมาแอบอยู่ เดี๋ยวจับไปเรื่อยๆค่ะ <laughs> บ่อเดียวนะคะ เดี๋ยวจะไปดูอีกหลุมหนึ่งอีกหลุมหนึ่งทำไว้สองหลุมค่ะ ดักไว้สองหลุม นี่ค่ะ หลุมเดียวนะคะ ทุกคนอันนี้หลุมเดียว ตอนเช้าผลงานตอนเช้านะคะ หลุมเดียวค่ะนี่ทางทางปลาขึ้นมาด้วยค่ะนี่เขาจะขึ้นมาตรงนี้แหละเดี๋ยวจะให้ดูไอ้หลุมที่ทำไว้นะคะ นี่ มันจะเป็นแบบนี้นะทุกคนมีไม้กัน เวลาเข้ามาแล้วมันก็จะนี่ แล้วก็มีตาข่ายตรงนี้ค่ะ ปลาออกจากบ่ออันนี้เด้อนี่ นี่คือบ่อที่เราจับตลอดเลย ที่ถ่ายให้ดูนะคะ เขาก็จะออกนี่ มาติดตรงนี้แล้วค่ะก็มาจับเอาตอนเช้าว้าวไปต่อค่ะ ต้นไม้ก็เริ่มใหญ่แล้วค่ะ บ่อ อยู่กลางทุ่งนาเลยค่ะพี่น้อง อันมื้อนี้ตกทั้งคืนค่ะ นี่วันจันทร์วันจันทร์ วันจันทร์ที่เท่าไหร่สิบห้าหรือเปล่า ฝนตก เมื่อคืนตกหนักอันนี้ตาอันนี้เตรียมไว้จะไปตักกับปลาช่อนอีกหลุมหนึ่งด้วยค่ะแต่ว่ามันไอ้น้ำมันหลายบ่ออันนี้น้ำมันหลายก็เลยเอาตะข่าย เลยเอาที่ตักมา เดี๋ยวจะให้ดูอีกหลุมหนึ่งนะ แต่ที่เขาดักไว้ อันนี้ตรงปลาออกค่ะนี่เขาจะออกมามองนี่ แล้วก็มา มาตกในหลุมนี่เด้อนี่ มาตกในหลุมนี่เห็นไหมคะอันนี้ก็มีตะข่ายกั้นนะ แต่ว่าอันนี้น้ำมันหลายเบิ่ง อุ้ยเจอปลาช่อนใหญ่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนด้วยค่ะ เดี๋ยวจะจับให้ดูนะทุกคนโอ้นี่ แต้มแรกไม่ค่อยใหญ่นะคะ เดี๋ยวดูเผื่อมีตัวใหญ่อีก มาจ้าพี่น้องอันนี้ก็ผลงานเช้านี้เด้อค่ะ ได้พ่อได้ปนได้กับข้าวแล้วค่ะนี่ประมาณสองกิโลแล้วค่ะ รอบนี้ก็ผสมผสมกันมีปลาช่อนปลาหมอกับตัวใหญ่ๆค่ะมีปลาดุก ไปเดี๋ยวเราจะไปเทรวมกันค่ะเมื่อคืนพอปูก็ได้ประมาณสัก เห็นแม่ยาเพิ่นบอกว่าประมาณสักสองกิโลนี่แหละค่ะ จักแต่ว่าได้ปลาหยังเด้ออันนี้ก็นี่ค่ะ ดูเช้าเดียว ได้กับข้าวฝนตกมากก็ดีอยู่จ้ะ ได้กับข้าวอันนี้ค้างไว้เด้อนี่ เดี๋ยวค้างไว้ ต้มน้ำปลา <laughs> ว้า อุ้ย นี่ อันผู้ใดบ่มีกับข้าวก็มาเอากับข้าวไปกินเด้อค่ะ เอากับข้าวไปเฮ็ดเด้อนี่อุ้ยพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยว จะเทใส่รวมกันค่ะอุ้ยกระโดดแล้วนี่ ไปเลย นี่ค่ะนี่ อาดเบิ่งพี่น้อง สองวันผลงานสองวันเด้อค่ะ ว้ายตัวใหญ่ตัวใหญ่